สวัสดีพี่น้องครับท่านผู้ชม ให้สารวัตรครับผมขับรถ เทรลเลอร์เราครับ เดินทางล่วงหน้ามา มาถึงก่อนนะครับ ก็มาอยู่ที่บ้านของสุขสันต์ฟิล์มครับ เป็นบ้านที่จัด รวมตัวกันนะครับผม เนี่ย สวยๆเลยครับ โอ้ ปาดโถ สวยๆเลยครับ อ๋อ นี่ยังมาไม่หมดนะครับเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs>
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมทุกคนครับผม
อันนี้ยาง
ฮะ
ยางมาแต่หน้ากลางหมดสิครับ
ครับยางมากครับ ผมยางมากครับ
โดนแม่ยางมาแต่หน้ากลางหมดไหม
<laughs>
เฮียยางเฮียยางก็ได้เล่นน่านหอดนะ
เออ
มาไก่นะ
โอ้ยหวานบะมาที่มัน
เบิ่งดู
นอตตี้
เปียกหรือยังน่ะกางเกง
<laughs> เป็นไดมากครบไปเนี่ย
หารถ
ฮะ
เครื่องเสียงอยู่
ใส่ก่อน
หารถเครื่องเสียงครับอันพวกน้อยอยู่
อ๋อ อืม <laughs> ขาผู้ใดเดี๋ยวนี้
อ่ะ
เลี้ยเลี้ยรถผู้ใด
เหลือแค่รถเครื่องเสียงกับรถพ่วงน้อยยังไง
อ๋อ
รถเครื่องเสียงมาจากอุดร
เครื่องเสียง
รถเครื่องเสียงที่ว่าที่เด่นโคโยตีมาแรกนะ
โคโยตี้มาแรงความ
แมน
เบอ
ไอ้กระยาว
ให้ให้ให้เจเวนขึ้นเพิ่งได้เด้อ
อืม
เอามาซ้อมกับคันนี้ก่อนก็ได้
ปาดเครื่องดื่มไหม
มาสารวะ
อลังการเนี่ย เอาเสียพี่ไปเสียพี่
ก็นั่งอยู่บนแล้วได้แก่
รถไฟคือของแต่งหน่อยแต่ว่ารถไฟไหม อาจารย์ สวัสดีครับผมสวัสดีครับเสียพิมพ์โอ้โหนี่ครับผม เออฮะ โอ้แต่เสาเลยเหรอเฮา
นี่ละได้ได้ได้แล้วผู้จุดธูปถวายคำว่าอันบูชา
โอ้ย <laughs> อาจารย์ออดละ
นี่ละ หมอโหแม่นไข่เด้
อ๋อ
ไข่เด็กน้อยเฮ็ดมาได้
เออ
อายุบ่ฮอดจุดธูปถวายคำบูชาบ่ได้
เออ ไปลืมมาแล้ว
ไว้เขาก็สิพาวาอยู่ตัว
รถทุกคันที่มานะครับผมจะได้ของที่ระลึกนะครับ นี่ หลวงพ่อรวยครับ วัดตะโก โอ้ทีมงานเฮาอยู่พี่ตอนนี้ ไอ้แม่ไปกินเบียร์แม่เขาเอาเบียร์มาอยู่เห็นไหม พูดอ่ะเบียร์เขาเอามาอยู่เห็นไปกินไหม เออ ไปพูดนะไปนั่งพูดนะ ฮะ เตรียมตัวออกนะครับผมเราจะ ขบวนจะออกไปพร้อมกันนะครับอันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับในงาน ที่เป็น เอ่องานมิทติ้งแบบนี้ครับหนองบัวลำภูเราก็ไม่เคยจัดนะ เราก็จะเคยเห็นแต่เฉพาะที่ นะครับที่ทางอีสานใต้เนาะ ที่เราเคยไปรวมกันนะครับทำ อันนี้ก็เป็นรถของ เสียพีคิงโพดำครับเทวดาสัญจรครับเนี่ย สองคันนี้ครับจอดคู่กันเลย นี่ เอฟ ที อาร์ สองสี่ศูนย์ครับอันนี้ก็เป็นรถของ อ๋อ รถผู้ใดบ่หูกันครับคันนี้พี่น้อง เป็นรถของเจ้าภาพครับสุขสันต์ฟิล์ม ของเสียฟิล์มครับ นี่หล่อมากเลยเนี่ย
อาลิขสิทธิ์สามขวดเนี่ยเสีย
ฮะ
สามขวดได้ไทย
ลิขสิทธิ์สามขวดว่ะ <laughs>
จานทอดกระจายสามแล้วมาสอง
อืม
โอ้แห้งเอารูปละพันมาได้ไหม
โอ้ <laughs>
เอาเอาเอาเบียร์เจ้าแม่สิความเนี่ย
เอา
มันสิบ่บกเนี่ย
ลืมตัวเนี่ย
พวกแล้วอยู่จะคนเหรอเนี่ย เพิ่นเอาหน้าไหมเล่าเนี่ย
นี่ท่ายาตครับท่ายาตของอาจารย์ออสครับเนี่ย ทายาทอาจารย์ออส
กดหน้าไหมเพิ่นเนี่ย
ผู้หญิงผู้ชายเซเว่ไป
เบียร์ว่าเบียร์ว่าเบียร์
เซเว่เบิ่งแล้ว
เออแต่ยาวทาง
เซเว่หรือยังเซเว่หรือยังเนี่ย
เซเว่
ฮะ
เซเว่แล้ว
อ๋อ
ได้ต้องไป
เขาไปตรวจสภาพไป
เป็นลูกกบมันปะ
ฮะ
ลูกกบบ่
ม่วง
โอ้หวก <laughs> ลูกออดเนาะ
อ๋อก็เป็นครบหมดแล้วเจ้าก่อน
อืม
ก่อนเนาะ ก่อนที่เอาออกมาเจ้าต้องไปตรวจสภาพอีกเที่ยนึงเด้
ยังไง
เจ้าต้องเขาไปตรวจสภาพอีกเที่ยนึงก่อน
เป็นยังครับ
เฮ้ยมีสำรองอยู่นี่
อ๋อ
จะต่อแขนต่อขาไปล่ะ
แปดเนี่ยเลย
ลูกแฝดนั่นไง
เอ้ยจารย์ออดว่าขยันต่อแขนต่อขา
ต่อแขนต่อขาไปล่ะ โอ้โหนี่ฮ้อนว่าเป็นตะยูแล้วเนี่ย
เออ บ่มีเวลาต่อแขนต่อขาเสีย เฮ็ดแต่งาน
ตอนนี้เราไม่คู่อะไร
อ๋อ เอาตอนนี้ไม่รู้เดี๋ยวกำลังรอ รอรถพ่วงอีกคันครับ
จอดด้วยไหนครับ
นะ
จอดรถด้วยไหนครับ
เอานั่นดี
เก่งแบบก็รถนั่นไหมก็จะเดิน
โอ้คุณเขาไปแล้วครับเขาออกไปทางหน้าแล้วครับผม
ไปแล้วดิ
ไปถ่ายโอ้นี่พระเอกครับพระเอกในงาน <laughs> ว่ามันผู้ใด ว่ามันรอดหาผู้ใด นี่มาอีกครับ โอ้โห เสียนุครับเสียนุ
ก็กลับได้เซ่ป่ะแน่นอนแต่ว่า
โอ้มั่งสั้นบ่ ขนาดต่อไปเหยียบเสียงรองเท้าของเนาะ <laughs>
อย่าลืมกินให้หมดนะตายาว
อ่า
กินให้หมด
ไปขึ้นละมุนอยู่พุ่นละมัน
กินไม่หมดห้ามออกจากที่
คือบังคับแท้เหรอเหรอ ฮะ
ไฟบังคับเลยวันนี้นะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เสียใหญ่จากทางผาขาวก็มาครับ อนุดัมซิ่งโอ้โห คือว่าเฮ็ดไทยล่างไหมเด้
แน่นครับ
ฮะ เออมาผู้เดียวเดี๋ยวใส่เจ๊มามาบ่เจ๊
นั่งอยู่ในรถ
ฮะ
นั่งอยู่ในรถครับ
โอ้ให้เจ๊ขับโซ่มึงด้วยล่ะ
โอ้ยขับ
ขับเป็นปะฮะ ฮะ
ขับบ่ได้ครับ
ขับเดินหนาซื่อนี่ไหม
โอ้เดินหน้าได้อยู่
อุ้ย รถพ่วงครับ น่าจะพร้อมแล้วล่ะครับทีนี้ครับมาครบแล้ว คนที่มาก็จะได้ของที่ระลึกครับอ่า คันละอันครับผมคันละ คันละเหรียญแล้วครับก็คือ อ่าเป็น เลทครับเลทเลทข้อมือครับ จาก หลวงพ่อรวยครับแห่งวัดตะโก เจ้าของงานเจ้าของผู้จัดงานครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอามาวันนี้คือได้ใส่สุดคุ้ม ฮะ แม่นหรอวะ แม่นหรอวะ เอ๊ะ นึกว่า น้องสาวว่าแม่มาน้องสาว
บ่ครับวันนี้จะไปไปเก็บเงินนั่นซ้ายพอดีไอ้เอาซ้ายไปลง
ฮะ เจ
ครับ
สาวแพมสาวแพมครับ
รถเสียเงาไปเฮ็ดไปน่ะ
ฮะ
เฮ็ดไปท้ายล้างน่ะ
ไผ่ล่างโอ้ยสำนันกัน
มันเงียบมันเงียบมานี่มันมาเลยดิคันเร่งมันมา
สำนันก็แห้งคักแล้ว แล่นจนนั่น นั่นพุ่นน่ะ
ของผมมันบ่ขึ้นนี่แหล้วมันเล่นบ่ขึ้นนี่แหล้ว
ฮะ เอ้ยขนาดไปขับเบิ้งรถนั่นของไอ้
เลยต้องไปเฮ็ด เลยต้องไปเฮ็ดท้ายล้าง
โอ้ <laughs> ฮะ
สีมันแหม
ได้ก่อน
สีมันงามครับ
อ่า ได้เวลาแล้วบ่ ออกเดี๋ยวนี้ป่ะครับเสี่ยพิมพ์ ไปเดี๋ยวนี้ป่ะบัดนี้ ไปเดี๋ยวนี้ป่ะ
แหนมบ่ครับเนี่ย
นะ
ได้แหนมบ่
ก็แมปมาตอนนั้นเขาแล้ว
มันไว้มาเลยเนาะไว้มันต้องได้แหนมอยู่หรอ
ฮะ เออมันไหวอยู่แล้วมันแมปอยู่แล้ว
ไว้ไว้มันสิปลดล็อก มันสั่นสิโคตร
อืม
ครับแหนมบ่
เอาแมปมาอยู่แล้ว เอ้า ใครนำหน้าครับ เจเฟิร์สนำหน้าบ่ ครับเอานำหน้าเลยครับเด้อ
จีไว้จอดคือโมงก็ไว้แล้ว
อ๋อ
ไว้จอดไว้จอดคือโมงเลยนะ จอดไม่ได้หรอก
ขี่ขั้นใดก็สิได้ภาพงามๆมา
จังว่า
ฮะ ขี่ถึงหลังคาบ้างเหรอ
อ่ะเรื่อยเยอะ
ฮะ เว้ย ฮ้อนแดดแล้ว หนังรถเสียฟิล์มว่าทางน้ำรถอัน เสียพี่บอกว่า โอ้นี่ว่าน้ำขบวนน่ะ ฮะ คันนี้ว่าน้ำขบวน คันนี้นำขบวนโอ้ จานออสครับ เอาปูนมาครับจานออสปูนมา อิฐหินปูนทรายครับอะไรก็ได้นะครับหินก็ได้ทรายก็ได้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สติกเกอร์ครับแมว
ฮะ
สติกเกอร์เดียว
มีอยู่ปุ่นอายุรถอ้ายผมเดี๋ยวไปมาพุ่นยังค่อยนั่น
จะได้รอบนี้มาคันเดียวหนึ่งคันหนึ่งคันหนึ่งบ่พอ
ฮะ เจ้
ครับ
ใส่ของเฮาคันไหนคันนี้บ่
นี่ครับของผม
โอ้คันนี้อ๋อคันนี้ของไผวะ ของทีมใดคันนี้ โอ้ บุพาสวรรค์ อ่ะ ไปครับ ถือว่าเป็น งานบุญนะครับผมพระป่ารถบรรทุกครับ จานออดไปแล้วครับ นี่เป็นรถของ ทีมงานเชฟแดง อาสวรรค์ นี่ครับทีมงานเฮา <laughs> นี่ทีมงานซุปเปอร์ยาวครับ เออ <laughs> นี่รถพ่วงครับ <laughs> มาเร็วมาเร็วมาเร็ว นี่ก็ของเทวดาสัญจรนะครับ เสียพี เสียอันครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับผม เอามาเลยครับมาเลย เอา ไปเพิ่นมากก่อนครับ อ่ะโอเคครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ